สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะอากาศไม่หนาวมากนะคะกำลังสบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นวิกกี้ก็เลย จะมาพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกิจกรรม ที่วิกกี้จะทำวันนี้นะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็จะ กวาดใบไม้หน้าบ้านคุณผู้ชม ใบไม้ที่มันร่วงนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเต็มเลย หลังบ้านด้วย ถ้าวิกกี้ไม่เหนื่อยมากก็จะทำหลังบ้านด้วย แต่ถ้าเหนื่อยมากไปก็จะทำแค่หน้าบ้านนะคะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ ที่ต้องกวาดใบไม้หน้าบ้านในที่สุดก็วนมาอีกปีแล้วแล้วนะคะ ที่ จะต้องกวาดใบไม้หน้าบ้านนะคะ วันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่นะคะ เพราะว่าผู้ช่วยเอ่อเรียนอยู่ น้องภาษาเรียนออนไลน์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องทำคนเดียว คุณเรนก็ทำงานนะคะ ถ้าเขาว่างก็จะมาช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิกกี้กวาด ใบไม้หน้าบ้าน จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนไปดูค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเมื่อกี้ก็กวาดไปได้ข้างหนึ่งฝั่งโน้นแล้วนะคะเหลืออีกฝั่งฝั่งนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวขอพักก่อน <laughs> เหนื่อย ในขณะที่พักเนี่ยเราก็มาเมาท์มอยกันดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ ก็คือว่าเมื่อต้นเดือนนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ มีข่าวบางอย่างนะคะ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงไทยนะคะนะเป็นว่าวิกกี้มาแชร์ประสบการณ์ อุทาหรณ์สอนใจให้กับ ผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ หรือว่าผู้ชายไทยแล้วแต่นะคะ ใครก็แล้วแต่นะคะที่จะเอ่อจะ อยากมาอยู่อเมริกานะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์มาเล่า ให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ อันเนี้ยวิกกี้ไม่มี ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ก็ได้ยิน ได้อ่านข่าวนะคะ แล้วก็ฟังมาต่อๆกันมาจากเพื่อนของเพื่อนของเขาที่วิกกี้ทราบมาเนี่ยก็คือมันเป็นข่าวนะคะ ก็ คนไทยเนาะก็มีไม่เยอะนะคะที่โคโลราโด เพราะฉะนั้นพอมีข่าวเกี่ยวกับคนไทยอย่างเงี้ย ก็จะกระจายข่าวกันเร็วได้ยินกันเร็วนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือผู้หญิงคนนึงนะคะ ก็ แต่งงานกับฝรั่งนะคะ สิบกว่าปีแล้วค่ะ อยู่กินกันแต่งงานกันนะคะ ซึ่งมีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ ซึ่งพี่ผู้หญิงคนนี้ต้องขออนุญาต พูดว่าคุณพี่ผู้หญิงคนนี้นะกันนะคะ เพราะว่าพี่เขาอายุมากกว่าวิกกี้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ เท่าที่ทราบมานะคะ พี่เขาเป็นคนนิสัยดีนะคะ ขยันทำมาหากินนะคะ แล้วก็ หาเงินเก่งมากคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะคะ เอาเป็นว่าวิกกี้เล่าเป็นคร่าวๆตรงไหนที่มันผิดหรือว่าไม่ถูกอะไรเงี้ย ก็ต้องขอโทษญาติพี่น้องแล้วก็ วิญญาณ พี่ที่เสียไปแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ แต่ว่าวิกกี้ก็อ่านข่าวแล้วก็ฟังมาจากเพื่อนของเพื่อนของพี่เขาอีกทีหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ มีลูกสาวหนึ่งคนอายุประมาณสิบขวบนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ว่า มีข่าวในโคโลราโดเลยนะคะ นายนิวของสำนักข่าวที่โคโลราโดเนี่ยนะคะ ก็ลงข่าวเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะว่ามีผู้หญิงไทยนะคะ ถูกยิง ตายนะคะที่บ้านของตัวเองนะ ซึ่งอันเนี้ยในข่าวเขาก็ลงรายละเอียดว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ถูกยิงเสียชีวิตนะคะที่บ้านของตัวเอง โดยที่สามีนะคะเป็นคนยิงนะคะ ซึ่ง ข่าวมันออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ข่าวต่อไปว่าผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ยบอกว่าเขายิงผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ ป้องกันตัว เพราะว่าผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะเอามีด มาแทงเขานะคะ เขาก็เลยยิงป้องกันตัวนะคะ ซึ่ง ข้อเท็จจริงนั้นเป็นยังไงเราไม่ทราบนะคะ แต่ เท่าที่ได้ฟังมาจากเพื่อนของพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่รู้จักที่ทำงานด้วยกันเนี่ยด้วยกันเนี่ยนะคะ ได้ออกมาพูดให้ฟังนะคะว่า พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เครียดเกี่ยวกับ ปัญหากับสามีอะไรเงี้ยนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วพี่เขาเป็นคนดีนะคะ แม้แต่จะ ทำร้ายใครก็ไม่เคยที่จะทำนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าข้อความเท็จจริงมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พูดต่อๆกันมานะคะ เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเล่าให้พี่ฟังอีกทีนึงนะคะว่า พี่คนนี้นะคะก็ทำงานเก็บเงินเก่งมากทำงานสองที่นะคะที่นี่นะคะ แล้วก็เก็บเงินส่งให้สามีเรียนนะคะ สามีที่เป็นคนอเมริกันนะคะ เรียนจนจบนะคะ จบมหาลัยนะคะ จบด้านจิตวิทยานะคะ ก็คือเป็นหมอจิตวิทยานะคะ คือพี่เขาเก่งมากๆเลยส่งสามีที่เป็นผู้ชายฝรั่งเนี่ยค่ะ ให้จบมหาลัยซึ่งเป็นหมอจิตวิทยานะคะ ซึ่ง ซึ่งการจบหมอที่นี่คุณผู้ชมมันแพงมากนะเออแล้วก็ใช้เวลานานนะคะ แต่พี่เขาก็มีความพยายามมากในการส่งมีเขาเรียนจนจบนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ว่าพี่เขาเนี่ยพี่ผู้หญิงนะคะ ขอเลิกกับ สามีที่เป็นฝรั่งนะคะ ปรากฏว่าสามีไม่ยอมนะคะ แล้วก็พี่เขาเนี่ยมีสมบัตินะคะ ร่วมกันก็คือมีบ้านสองหลังหรือเปล่า เท่าที่อ่านในข่าวนะคะ มีบ้านสองหลัง แล้วก็มีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าผู้ชายนะคะ ผู้ชายฝรั่งจะไม่ยอมให้สมบัติกับพี่เขา ก็เลยเกิดการ เกิดการเอ่อ ขัดแย้งกันนะคะ อยู่ในขั้นการฟ้องหย่า พี่เขาฟ้องหย่า เพราะว่าพี่เขาไม่อยากทนกับสามีคนนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าพี่เขาหาเงินคนเดียว ผู้ชายเรียนจบก็ไม่ทำงานนะคะ แล้วก็ให้ผู้หญิงคือ หาเงินทำงานคนเดียวมาใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็บ้านเบิ้ลที่ซื้อกันมานี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินของผู้หญิงนะคะ ซึ่งเออถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็น่าเศร้านะคะ คุณผู้ชม แล้ว ที่ข่าวบอกว่าพี่เขา ถูกยิงเพราะว่าผู้ชายป้องกันตัวนะคะ แต่ในข่าวบอกว่ากระสุนปืนนะคะ ที่ยิงไปที่ หัวของพี่เขาอะ มันเป็นระยะการยิงที่ใกล้มากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าป้องกันตัวหรือว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ แล้วก็ ในบริเวณรอบๆในห้องที่พี่ผู้หญิงคนนี้ถูกยิงนะคะ ก็ เขาบอกว่าไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีร่องรอยของการต่อสู้นะคะ ซึ่งมันก็แปลกคุณผู้ชม ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ แต่ว่า ผู้ชายบอกว่า เขายิงผู้หญิงคนนี้เพราะว่าป้องกันตัว ซึ่งในความเป็นจริงน่ะ การที่ป้องกันตัวจะต้องมีการ ต่อสู้กันของก็ต้องกระจัดกระจายใช่ไหมคะ แต่ห้องนั้นนะคะ มันเป็นห้องที่แบบเหมือนแบบห้องก็เรียบร้อยปกติไม่มีการไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้กันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แปลกมากๆคุณผู้ชม อันนี้วิกกี้ก็นี่แหละค่ะทราบมาแล้วก็มาเล่าต่อกันฟังนะคะ ซึ่งตอนนี้เรื่องก็คงจะยังอยู่ในศาลนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เห็นว่า ผู้ชายน่ะพ่อแม่เขามีเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าเขาจะ พยายามกลับคดีหรือพลิกคดีนะคะ จ้างทนายแพงๆมาต่อสู้กันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าวิกกี้เอามาเล่าให้ฟัง มาแชร์ประสบการณ์นะคะ มาเอ่อเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คนไทยทุกคนนะคะ ผู้หญิงไทยผู้ชายไทยที่ มีสามีฝรั่ง มีภรรยาฝรั่งก็ให้ระวังแล้วก็พยายามดูอะไร มีปัญหาอะไรก็บอกเพื่อนบอกฝูงอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ตายไปแล้วก็พูดไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงนะคะแล้วก็ กฎหมายของที่นี่จะช่วยเหลือพี่เขายังไงนะคะยังไงก็นี่แหละค่ะวิกกี้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็ ขอให้วิญญาณพี่เขาไปสู่สุคตินะคะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะซึ่งเป็นคนไทยที่มาอยู่ที่อเมริกาเนาะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววิกกี้ไปกวาด ใบไม้ต่อนะ